มาใช้พัฟหกเหลี่ยมจากแบรนด์ Amortals รุ่นนี้กันค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นพัฟแต่งหน้านะรุ่นนี้นะคะในเซ็ตเขาเนี่ยก็จะมีมาเป็น สาม ชิ้นด้วยกัน จะมีพัฟเป็น สอง แบบก็คือแบบหนึ่งจะเป็นเรียวแบบนี้นะคะ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านตัว curve หรืออีกแบบหนึ่งนะคะเขาก็จะเป็นตัวหกเหลี่ยมเลย ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยเขาจะมีเป็น สอง ชิ้นเขาทำเป็นสายคาดแบบ สอง ชั้นนะคะสามารถที่จะขยายตัวหลังจากที่เราเอาไปจุ่มน้ำแล้วถึง หนึ่งจุดห้า เท่าหลัง อันนี้คือรุ่นจุ่มน้ำมาแล้วกับตัวไซส์ปกติเขาขยายขึ้นเห็นได้ชัดเลยอ่ะเขาจะมีเป็นตัวปาดใช้ในการกดลงไปนะคะ ปาดลงไปบนหน้า ต่อเป็นคนที่เอาพัฟไปชุบน้ำเนี่ยน้อยมากๆ ปกติคือจะใช้แบบแห้งอะตัวดีไซน์หกเหลี่ยมของเขามันดีตรงไหนรู้ไหม เข้าตามซอกตามมุมอย่างนี้ได้ดีที่มันเล็กๆเนี่ยได้ง่ายเลย มันละเอียดมากๆเลยเธอ ยิ่งไปจุ่มน้ำมาแล้วมันมีความนุ่มกว่าเดิมแล้วเนียนละเอียดมาก แล้วก็ช่วยให้เกลี่ยได้ง่าย ไม่กินเนื้อรองพื้นเข้าไป เป็นไอเทมที่ทำให้เราสามารถแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นจริงๆนะคะลองกดไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ